สวัสดีครับมาดู เคล็ดลับนะครับเคล็ดลับทำแผ่นกะหรี่ปั๊บนะครับ ทำแผ่นกะหรี่ปั๊บแบบไหนนะครับที่ไม่ให้ลอกนะครับไม่ลอกนะครับ แล้วพอไปทอดก็ไม่แตกนะครับมาดูนะครับ การทำแผ่นกะหรี่ปั๊บนะครับ มีอยู่สองแบบหลักๆนะครับที่จะทำลายก้นหอยนะครับมีอยู่2แบบหลักๆนะครับ จะทำให้ดู2แบบหลักๆนะครับ นี่นะครับเมื่อเราตัดเป็นท่อนเรียบร้อยนะครับอันนี้คือจะ มาแนะนำนะครับ เคล็ดลับในการทำแผ่นยังไงไม่ให้ลอกนะครับ แบบที่1นะครับ เราจะตั้งแบบนี้นะครับเราจะตั้งแบบนี้นะครับคือถ้าตั้งแบบนี้ตูดหอยจะอยู่ตรง กลางนะครับตรงกลางนะครับแต่ถ้าเราเอียง ก้นหอยจะอยู่ ด้านบนนะครับ จะทำแบบนี้ก่อนนะครับเรากดอย่างนี้ลงนะครับ เราจะใช้แผ่นรองนะครับ แผ่นรองตัวนี้นะครับ กันไส้ทะลักหรือว่ากันแตกนะครับ แล้วก็จะห่อง่ายนะครับแผ่นรองนี้นะครับ ประกบอย่างนี้นะครับ ประกบอย่างนี้นะครับ ดูนะครับ เราจะรีดไปประมาณนี้นะครับ จะปรับประมาณนี้นะครับประมาณนี้แล้วเราก็มารีด ฝั่งนี้นะครับ แค่นี้นะครับแล้วก็เราจะรีดแค่นี้ก่อนนะครับ เราจะรีดแค่นี้ก่อนนะครับพอได้ประมาณนี้นะครับแล้วทีนี้เราก็กลับอีกด้านหนึ่งนะครับ มาวางตรงนี้นะครับตรงที่ไม่มีแป้งนะครับ นี่นะครับ ตรงนี้จะโชว์ลายนะครับอันนี้จะโชว์ลายตรงกลางนะครับ นี่นะครับพอเรามาถึงขั้นนี้เราก็เอาแป้งผงนะครับใส่ผ้าอย่างนี้นะครับ อย่างนี้นะครับทีนี้เราก็จะทำ จะแผ่นยาวขนาดไหนก็ได้นะครับเห็นไหมครับ ทีนี้ถ้าเราจะใช้หน้ากว้างนะครับเราก็ นี่นะครับ เห็นไหมครับ นี่นะครับ นี่นะครับเราก็รีดไปแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับไม่มีคำว่าลอกนะครับไม่มีคำว่าลอกนะครับ นะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับว่าจะลอกนะครับ นี่คือ เคล็ดลับในการทำแผ่นกะหรี่พับนะครับ เห็นไหมครับ ทีนี้ด้านนี้คือด้านโชว์ลายนะครับด้านใส่ไส้นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับด้านนี้คือใส่ไส้นะครับ นี่นะครับ นะครับก็พับอย่างนี้นะครับ เห็นไหมครับ ไม่มีคำว่าลอกนะครับเห็นไหมครับด้านที่มีลายนี้เราใส่แป้งได้นะครับด้านที่มีลายนะครับ นี่นะครับเห็นไหมครับ นี่นะครับด้านที่มีลายนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ อันนี้ด้านที่มีลายนะครับ แล้วก็ใส่ไส้นะครับ แล้วมาดูวิธี เรามาดูลายอีกแบบนะครับ คือเราจะเอียงนะครับ เมื่อกี้นี้ตรงอย่างนี้นะครับ ทีนี้เราจะเอียงนะครับ ถ้าเราเอียงแบบนี้นะครับ อันนี้เราเอียงนะครับ เราเอียงนะครับ เราจะมีแผ่นรองก็ แป้งชั้นนอกนะครับ แป้งชั้นนอกนะครับ แป้งชั้นนอกเราแบ่งนะครับ แบ่งมาทำแผ่นรองนะครับ นี่นะครับ เราก็จะทำเป็นยาวๆหน่อยนะครับ เป็นยาวๆวงรีอย่างนี้นะครับ วงรีแบบนี้นะครับ นี่นะครับ แผ่นรองนี่เราทำเป็นวงรีนะครับ เป็นวงรีแบบนี้นะครับ เราก็กดให้เป็นวงรีนะครับ นี่ครับ เราก็ลองแบบนี้นะครับ เราก็กดลงไปแบบนี้นะครับ ทำอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ พอเราได้ขนาดนี้นะครับ เราก็ นี่นะครับ ให้เรารีดประมาณนี้นะครับ เราอย่ารีดใหญ่กว่านี้นะครับ เพราะว่าแผ่นมันจะลอกไอ้หน้ามันจะลอกนะครับ ให้ได้ขนาดนี้นะครับ พอได้ขนาดนี้นะครับ เราก็ย้ายมาตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ เห็นลายไหมครับ ลายจะอยู่ตรง เราจะโชว์ลายตรงนี้นะครับ ไม่ได้โชว์ตรงกลางนะครับ ก็มีอยู่2แบบนะครับ เอียงกับตรงนะครับ แล้วก็ใช้ แป้งนะครับ แป้งผงนะครับ มือใหม่นะครับ ให้ทำแบบนี้ รับรองเลยครับว่า ง่ายนะครับ ง่ายนิดเดียวนะครับ นี่นะครับ เราก็รีดไปอย่างนี้นะครับ ถ้าเราจะได้หน้ากว้างอย่างนี้นะครับ เราก็เอียงไม้อย่างนี้นะครับ เอียงไม้อย่างนี้นะครับ เอียงฝั่งนี้ แล้วก็เอียงฝั่งนี้นะครับ อย่างนี้นะครับ เอียงให้มันโดนตรงนี้นะครับ แล้วมันก็จะใหญ่นะครับ เห็นไหม เห็นไหมครับ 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 เราก็กลิ้งมาอย่างนี้นะครับ เห็นไหมครับ ถ้าเกิดหน้าตรงนี้มันจะลอกนะครับ เราก็แป้งผงใส่นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ เราก็กะดูว่าเราจะเอายาวขนาดไหนนะครับ เราก็กะดูว่าเราจะเอายาวขนาดไหนเผื่อมันหดเข้ามานะครับ นี่นะครับ ตัวนี้โชว์ลายนะครับ ฝั่งนี้คือใส่ไส้นะครับเอาไส้มาใส่นี้นะครับ นี่นะครับ จะทำให้ดูอีกตัวหนึ่งนะครับ อันนี้คือตรงนะครับ นี่คือตรงนะครับ ลายตรงนะครับ นี่ลายตรง นะครับ นี่ลายตรง นะครับ ให้ได้ขนาดนี้นะครับ พอได้ขนาดนี้ก็ย้ายนะครับ ย้ายมาใส่แป้งนะครับ อันนี้คือลายตรง ลายจะอยู่ตรงกลางแบบนี้นะครับ ลายนะครับ ลายน้อย ลายมาก ลายเยอะนะครับ ขึ้นอยู่กับเรารีด ตัว รอบที่2นะครับ ถ้าเรารีดยาวนะครับ เราก็ม้วนม้วนม้วนได้เยอะ ลายก็จะเยอะนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ส่วนมากเขาจะไม่ค่อยบอกกันนะครับส่วนมากเขาจะไม่บอกกันนะครับ นี่นะครับ ใน YouTube เขาก็สอนไปอย่างนั้นนะครับ ถ้าไปทำจริงๆแล้วนะครับ มือใหม่เนี่ย บางคนเนี่ยท้อเลยนะครับ นี่นะครับยาวขนาดไหนก็ได้นะครับเราก็กะเอานะครับเผื่อมันหดเข้ามามันก็จะได้ประมาณนี้ครับถ้ากลัวมันนี่นะครับ ตัวนี้คือโชว์ลายนะครับ ไส้คือใส่ด้านนี้นะครับใส่ด้านนี้นะครับเห็นไหมครับ เราจะโชว์ลายนะครับ นี่นะครับอันนี้แผ่น กะหรี่ปั๊บนะครับ นี่เราใส่ไส้ทางนี้นะครับ ทีนี้เราจะเอียงนะครับ เราจะเอียงนะครับ นี่นะครับเราเอียงนะครับเราเอียงแบบนี้นะครับ อันนี้คือเอียงนะครับเรากดลงแบบนี้นะครับ แผ่นรองนี่นะครับ จะห่อง่ายแล้วก็ จะไม่แตกจะไม่ทะลักตอนไปทอดนะครับ นี่นะครับ มือใหม่นะครับ ที่ไปห่อแล้วไปเรียนจากที่อื่นมาแล้วนะครับ พอมาทำแล้วแป้งมันอ้านะครับแป้งมันอ้าพอไปทอดแล้วกะหรี่พับเนี่ยแป้งมันอ้า นะครับมันชั้น มันแตกออกนะครับสาเหตุคือเรานวดแป้งไม่ได้นะครับแป้งเราอาจจะแข็งไปนะครับเพราะว่าแป้งตัวนี้นะครับอันนี้คือแป้งชั้นนอกนะครับเรามา แบ่งไว้นะครับแป้งชั้นนอกนะครับเรานวดไม่ได้นะครับ ถ้าเรานวดแข็งไปพอไปทอดมันก็จะแตกนะครับ ถ้าแป้งมันเหลวไปนะครับมันก็จะไม่เห็นชั้นไม่เห็นกลีบไม่เห็นชั้นนะครับต้องให้นวดให้ได้พอดีนะครับไม่แข็งเกินไปไม่เหลวเกินไปนะครับแป้งจะต้อง เนียนนะครับจะอ่อนเนียนไม่เหลวนะครับเห็นไหมครับ อย่างนี้นะครับ นะครับ เราจะต้องนวดแป้งให้ได้นะครับ นี่นะครับ แป้งชั้นนอกนะครับน้ำจะไม่มีคำว่าตายตัวจะสูตรไหนก็แล้วแต่นะครับจะไม่มีคำว่าตายตัวนะครับเอาแค่นี้พอนะครับเอาแค่นี้พอแล้วก็ย้ายนะครับพอย้ายมานะครับเห็นไหมครับ ไม่มีคำว่าแตกนะครับแล้วก็แป้งใส่อย่างนี้นะครับ นี่นะครับ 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 เราจะเอาแบบ ใหญ่ขนาดไหนก็ได้นะครับ ตัว นี่นะครับ ไม่มีลอกนะครับ เห็นไหมครับ ไม่มีลอกนะครับ นะครับ อันนี้แบบเอียงนะครับ อันนี้แบบเอียงนะครับ นี่นะครับ อันนี้โชว์ลายนะครับ ฝั่งนี้โชว์ลายนะครับ ไม่มีคำว่าลอกนะครับ นี่นะครับ เรากลัวลอกก็ใส่ไปนะครับ นี่นะครับ อันนี้ใส่ไส้นะครับ แล้วก็พับเข้าไปนะครับ โอเคนะครับ